กุ้งแม่น้ำโลละ350 บาทจริงเหรอครับ
แค่ตัวเดียวเนี่ยก็ปาไปแล้วค่ะ3 ขีด
หรือไม่ตั้งใจเนี่ยยังไงก็โกง
แถมไม่พอจะทำร้ายร่างกายฉันอีกนะคะ มาจ้าเลขเข้ามาเลยนะจ๊ะวันนี้เนี่ยมีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ใหญ่ไข่แน่นๆเลยนะจ๊ะเลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาโลละ350 บาทเองนะจ๊ะ
แม่ค้าครับ กุ้งแม่น้ำโลละ350 บาทจริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะนี่พ่อหนุ่มสนใจซื้อสักโล2 โลไหมล่ะจ๊ะ
ครับงั้นผมเอาโลนึงแล้วกันครับ
ได้เลยจ้า1 โลเนาะเดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงแล้วก็ชั่งกิโลให้นะจ๊ะ1 โล ดูสิเนี่ยกุ้งตัวใหญ่ใหญ่ ดูสิ อีกสักตัวหนึ่ง1 โลพอดีเป๊ะ อ่ะ4 ตัว1 โลพอดีเลยจ้ะ ทั้งหมด350 บาทจ้ะพ่อหนุ่ม
<laughs> แม่ค้า1 กิโลได้กุ้งแค่4 ตัวเองเหรอครับ ปกติแล้วเนี่ยกุ้งไซส์นี้น่าจะได้ประมาณ 8-9 ตัวเลยนี่ครับ
โอ้ยคุณลูกค้าคะนี่มันกุ้งแม่น้ำนะคะไม่ใช่กุ้งฝอยคุณก็ดูกุ้งแต่ละตัวสิเนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลยอะแค่ตัวเดียวเนี่ยก็ปาไปแล้วค่ะ3 ขีด
เป็นไปไม่ได้ครับ ถึงไข่กุ้งจะเยอะขนาดไหนแต่ ผมดูแล้วไม่น่าจะถึง1 กิโลนะครับ งานแม่ค้าช่วยชั่งให้ผมดูอีกรอบได้ไหมครับ
เดี๋ยวชั่งให้อีกทีก็ได้ ดูแล้วกันนะว่าถึงหรือเปล่าอ่ะเนี่ย
เออว่ะ1 กิโลเป๊ะๆเลยฮะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วไงว่า1 กิโลเป๊ะเป๊ะไม่มีขาดไม่มีเกินและฉันเนี่ยก็ไม่ได้โกงคุณด้วยค่ะ เอาไป แล้วก็จ่ายเงินมาด้วย350 บาท
นี่ครับ
รอเงินทอนแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะเงินทอน
แม่ค้าครับเงินทอนของผมอีก50 บาทละครับเมื่อกี้ผมจ่ายแบงค์500ไปนะ
โอ้ยคือว่าฉันยังไม่มีแบงค์ย่อยก็เลยไม่มีเงินทอนอ่ะ งั้น อ่ะ เอาน้ำจิ้มไปแทนละกันฉันก็ขาย50 บาท
เฮ้ยแม่ค้าอะไรของคุณเนี่ย ผมไม่ได้ต้องการน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมต้องการเงินทอนของผม
ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันไม่มีเงินทอนอ่ะจะให้ฉันทำยังไงล่ะเรื่องมากจริงๆเลยเอาไปเถอะนะราคาเท่ากันนั่นแหละไปไปจะไปไหนก็ไป
รีบไปละน่ารำคาญจริงเลย
โหเป็นแม่ค้าภาษาอะไรวะ เงินทอนให้ลูกค้ายังไม่มีให้เลยแถมไม่พอยัดเยียดอะไรไม่รู้ให้อีก นิสัยเสียจริง
พูดแบบนี้อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหมเงินแค่50 บาทจะไม่ไหวแล้วนักหนาแล้วอีกอย่างนะคุณซื้อกุ้งเนี่ยเดี๋ยวคุณก็ต้องแวะซื้อน้ำจิ้มอยู่แล้วจะเรื่องมากทำไม งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน จะเอา น้ำหรือว่าน้ำจิ้มเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งฉันขาย50 บาทเหมือนกัน
โหน้ำเปล่าขวดแค่นี้50 บาทเลยเหรอ งั้นเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับ รู้งี้ไม่มาซื้อก็ดี แม่ค้าปากไวไม่พอมือยังไวอีก
น้อยเงินแค่50 บาทนี่ไม่ใช่500โวยวายนั่นแหละน่ารำคาญจริงๆคราวหลังฉันเจอแกอีกนะ
อารมณ์เสียจริงเลยวันเนี้ย
ตัวไหน แบบนี้แหละเข้าไปอีกจะได้เนียนๆแบบนี้สิ กุ้งก้อนหิน
แม่ค้าคะฉันเอากุ้งแม่น้ำ3 โลค่ะ
โอ้ย3 กิโลได้เลยค่ะคุณลูกค้า3 กิโลเนาะ
ตัวใหญ่มาก
ไหนลองชั่งดูซิถึงหรือยัง3 กิโล ยังไม่ถึง อีกตัวหนึ่งละกันเนาะ อ่ะโอเค3 กิโลเป๊ะเลยจ้ะคุณลูกค้าได้แล้วนะจ๊ะ
เท่าไหร่นะคะ
ของคุณลูกค้า3 กิโลเป็น 1,050 บาทค่ะแต่ฉันเนี่ยลดให้พิเศษเลยนะแค่1,000 เดียวพอ
อ๋อได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะ 1,000
ขอบคุณนะคะ
3 โลทำไมได้กุ้งน้อยจังอ่ะ น้อยไปนะเนี่ย
กว่าพวกแกจะรู้ตัวกุ้งก็คงสุกไปแล้วล่ะจ้า
เฮ้ยมีความสุขจริง
น้อย ยังไม่ค้าหัวหมอกล้าดียังไงถึงมาหลอกฉันฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่
นี่ยังไม่คะคิดว่าฉันโง่หรือไงจึงมาหลอกกันแบบเนี้ย
โอ๊ยทำไมรู้ตัวเร็วจังเลยวะเอาไงดีอะทีเนี้ย รีบหนีดีกว่าไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยจะหนีไปไหนอะหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่ฉันบอกให้แกหยุดไง
ยังไม่ค้าขี้โกงอย่าคิดนะว่าจะหนีฉันได้อะ
เอาไงดีวะเนี่ย อ๋อ
โอ๊ย
โถ่เว้ย คลาดสายตากับมันจนได้ หายไปไหนวะเนี่ยอย่างนี้เจอนะจะสั่งสอนให้น่วมเลย
ยังไม่ขาเจ้าเล่ห์เอ้ยหนีไปจนได้ อีฉันเจออีกนะเว้ย
เอ๊ะคุณครับ ผมว่าจะไปแจ้งความนะครับคุณจะไปด้วยไหม
ไปสิคะยังไงซะวันเนี้ยฉันก็ต้องลากคอแม่ค้าคนนั้นเข้าคุกให้ได้เลย
ครับ
ไป ไหนวะ คุณคะคุณ สองคนนั้นเข้าไปแล้วค่ะคุณออกมาได้แล้วค่ะคุณคะ
โอ้ย โอ้ย ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยดูต้นทางให้ฉัน
ไม่เป็นไรค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ คุณจะไม่บอกฉันหน่อยเหรอคะ ว่าสองคนนั้นอ่ะเขาไล่คุณมาทำไม
คือฉันไม่สะดวกที่จะบอกค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ฉันให้โอกาสคุณครั้งสุดท้าย ถ้าคุณไม่บอกฉันแล้วก็ รับรองคุณต้องเสียใจแน่ๆ
เสียใจอะไรคะฉันไม่มีทางเสียใจหรอกค่ะคุณอย่ามาเซาซีฉันได้ไหมมันน่ารำคาญโอ้จะใส่ร้ายคนอื่นสิโอ้โหกระจก โอ้ย
แกคิดเหรอว่าแกเนี่ยจะหลอกฉันซ้ำสองซ้ำสามได้อะฝันไม่เถอะฉันไม่ได้โง่
คราวนี้แหละ คุณได้ไปกินข้าวแดงในคุกแน่คนอะไรทำผิดไม่สำนึกไม่พอยังมีหน้าจะหลอกคนอื่นต่ออีก
โอ้คุณคะช่วยฉันด้วยนะคะเนี่ยพวกมันสองคนกำลังด่าฉันอยู่ค่ะแถมไม่พอจะทำร้ายร่างกายฉันอีกนะคะที่ฉันไม่บอกคุณเนี่ยเพราะกลัวคุณจะเป็นอันตรายไปด้วยค่ะเชื่อฉันนะคะ
หยุดตีหน้าเศร้าและเล่าความได้สักที ทุกคนคะเดี๋ยวฉันจะแฉพฤติกรรมแม่ค้าคนนี้ให้ทุกคนฟังเอง กุ้งแค่เนี้ย จะถึง3 โลจริงเหรอ กุ้งก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะ ไหนดูสิ เฮ้ย อะไรแข็งๆอ่ะ ไหนดูสิ เฮ้ย ก้อนหินยันในกุ้งเหรอ เฮ้ยดูสิ ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี ตัวนี้ก็มี เฮ้ย มีทุกตัวเลยเหรอ เห็นไหมคะ
โอ้ยโคตรเซ็งเลยเว้ย ซื้อกุ้ง1 กิโลได้แค่4 ตัว แถมได้เงินทอนเป็นน้ำจิ้มอีกอ่ะ ดูงี้ไม่ซื้อแต่แรกก็ดี
คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ ว่าแต่คุณเนี่ยไปซื้อกุ้งจากร้านไหนมาคะ
ก็ซื้อจากแม่ค้าตัวเล็กๆอยู่ตรงหน้าตลาดอะครับ
เหรอคะไหนขอดูสิคะ
เฮ้ย ไอ้คนถ้าคุณอยากกินก็ซื้อเองสิแย่งผมทำไมอ่ะขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย จริงด้วย ในกุ้งเนี่ยมีก้อนหินจริงด้วยคุณคะกุ้งที่คุณซื้อมาเนี่ยมีก้อนหินเหมือนกุ้งที่ฉันซื้อมาเหมือนกันเลยค่ะ
จริงเหรอครับไหนผมขอดูหน่อยสิ
นี่ค่ะ
เฮ้ย มีก้อนหินจริงด้วยอ่ะ ถึงว่าล่ะซื้อกุ้ง1 กิโลในกุ้งแค่4 ตัวเองอ่ะ โอ้ยยังไม่ขาหัวหมอบังอาจมาหลอกฉันได้เจ็บใจชะมัดเลย เฮ้ยเจอฉันแน่
ยายแม่ค้าแกคิดเหรอว่าแกจะหลอกฉันฝ่ายเดียวได้อะแม่ค้าเล่ห์เหลี่ยมแบบแก มันต้องเจอฉัน ยายแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหนเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณตำรวจคะจับแม่ค้าคนนี้เข้าคุกเลยค่ะเพราะคนแบบนี้อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
ตำรวจงั้นเหรอ นี่คุณเป็นตำรวจจริงๆเหรอคะ
ใช่ ฉันเป็นตำรวจ
คุณตำรวจคะช่วยฉันด้วยนะคะคือพวกเขาสองคนเนี่ยพยายามใส่ร้ายฉันค่ะและต้องการที่จะทำร้ายร่างกายฉันนะคะช่วยฉันด้วยนะคะฉันกลัว
ยังไม่หยุดแทงเหรอฮะ
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับ
เห็นไหมคะว่ามันสองคนจะทำร้ายร่างกายฉันอะถ้าคุณตำรวจไม่ช่วยฉันเนี่ยฉันอยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆเลยค่ะช่วยฉันด้วยนะคะนะคะช่วยฉันด้วยนะฉันกลัว
หยุดเถอะค่ะ คุณเห็นตำรวจเป็นอะไรเหรอคะ คุณถึงได้กล้าโกหกแบบนี้ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ กับสิ่งที่คุณทำลงไปอ่ะ
เอาไงดีวะขืนฉันยังแพ้ตัวแล้วก็ฉันต้องโดนจับแน่ๆเลยอะ
เลิกนิสัยแบบนี้เถอะค่ะ คนนี้ไม่รู้จักหลาบจำนะคะ รอบที่แล้วคุณก็โดนข้อหาขายขนมกินทิชชู่ รอบนี้คุณยังกล้าเอาก้อนหินมายัดใส่กุ้งอีกเหรอคะ
คุณตำรวจคะที่ฉันทำแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อปากท้องของตัวเองนะคะฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ฉันสาบานเลยนะคะว่าต่อไปฉันจะไม่โกงใครแบบนี้อีกแล้วค่ะ
อย่าไปเชื่อมันค่ะคุณตำรวจคนโกงเนี่ยยังไงซะมันก็โกงอยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยยังไงก็โกง และฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะว่าแม่ค้าเจ้าเล่ห์แบบแกเนี่ยจะสำนึกได้อะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็สำนึกแล้วนี่คะฉันสัญญาเลยนะคะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกที่ฉันทำไปเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้การเงินของฉันมีปัญหามากๆเลยค่ะพวกคุณสามคนก็ลองคิดดูสิคะถ้าจับฉันเข้าคุกแล้วน้องชายที่พิการของฉันล่ะจะอยู่ยังไงหันเห็นใจกันบ้างสิคะ
น้องชายที่พิการของคุณงั้นเหรอ คุณครับเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วคุณจะโกหกอีกเหรอครับ คุณคิดว่าไม่มีใครรู้จักคุณงั้นเหรอครับว่าคุณนิสัยเป็นยังไงอะ ขนาดผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ผมยังรู้เลย
คุณคะหมายความว่าไงคะรู้อะไรคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้มีน้องชายครับเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาโกงคนอื่นไปทั่วแถมไม่พอยังมีหนี้ท่วมหัวอีก ที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขาติดการพนันครับ
ใช่ค่ะ เรากำลังออกหมายจับตัวผู้หญิงคนนี้อยู่
ฉันขอโทษนะคะฉันสำนึกผิดจริงๆแล้วว่าฉันก็เคยบอกแล้วนี่คะว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะที่ฉันจะทำนะคะเชื่อฉันนะคะฉันสัญญาค่ะว่าต่อไปเนี่ยฉันจะไม่โกงใครและหลอกใครอีกค่ะนะคะเชื่อฉันนะคะ
คุณสำนึกตอนเนี้ยก็สายไปแล้วล่ะครับ คุณโกหกคนอื่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแถมไม่พอไม่สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปอีก คนแบบคุณเนี่ยถ้าไม่สั่งสอนให้หลาบจำไม่มีทางรู้หรอก คุณตำรวจครับพาเขาไปเลยครับ
อยู่ปากไปเลยนะที่พูดอะไรของแกเนี่ยฮะ
น้อยตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแม่ค้าเห็นแก่ตัวอย่างเดียวแต่ที่ไหนได้เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันชั่วจริงๆเลยนะ คุณตำรวจคะจับมันไปเลยค่ะอย่าให้โอกาสคนแบบนี้เพราะอยู่ไปเนี่ยก็เป็นภัยสังคมเปล่าๆอ๋อ ขังลืมได้เนี่ยยิ่งดีค่ะ เออ
ไปค่ะ
คุณตำรวจคะปล่อยฉันนะฉันไม่ไปฉันไม่ผิดโอ๊ยฝากไว้ก่อน